ศูนย์อนามัยที่ ห้า ราชบุรี ได้แบ่งโครงสร้างการบริหารหลักออกเป็น สาม ภารกิจคือ ภารกิจที่ หนึ่ง ภารกิจวิจัยพัฒนาและสนับสนุนเขตสุขภาพ มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มพัฒนาอนามัยแม่และเด็ก ภายใต้แนวคิดการตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพ ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย รวมถึงเด็กในช่วงอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี มีพัฒนาการสมวัย สอง กลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยเรียนวัยรุ่น ภายใต้แนวคิด เด็กวัยเรียนวัยรุ่น เข้มแข็ง ฉลาด และมีพฤติกรรมอนามัยเจริญพันธุ์ที่เหมาะสม สาม กลุ่มพัฒนาส่งเสริมสุขภาพวัยทำงาน ภายใต้แนวคิด คนวัยทำงานสุขภาพแข็งแรง ฉลาดรอบรู้ และมีการเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ รวมถึงการมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ ซึ่งนำไปสู่การมีสุขภาพดีและหุ่นดี สี่ กลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยผู้สูงอายุ ภายใต้แนวคิด ผู้สูงอายุสุขภาพดี ดูแลตนเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ห้า กลุ่มพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด สร้างความเข้มแข็ง ระบบอนามัยสิ่งแวดล้อมชุมชนอย่างยั่งยืน หก กลุ่มขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และพัฒนากำลังคน ภายใต้แนวคิด การสนับสนุนด้านวิชาการและข้อมูลผลิตภัณฑ์บริการต่างๆของกรมอนามัย ให้ภาคีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน รวมทั้งขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีสมรรถนะสูง และมีธรรมาภิบาล นอกจากนี้ ศูนย์อนามัยที่ ห้า ราชบุรี ยังได้ดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริหลายโครงการ อาทิเช่น โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โครงการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อม สุขาภิบาลอาหารและน้ำ ในพื้นที่โครงการพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติพื้นที่เฉพาะ และพื้นที่ท่องเที่ยว โครงการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่า ต้านภัยมะเร็งเต้านมเป็นต้น ภารกิจที่สอง ภารกิจพัฒนารูปแบบและนวัตกรรมบริการส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย ทำหน้าที่เป็นหน่วยบริการต้นแบบและสาธิตนวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ ห้า คลินิกรักสุขภาพ และคลินิกแพทย์ทางเลือก ทั้งแผนไทยและแผนจีน นอกจากนี้ยังมีอุทยานสถานออกกำลังกายที่ได้มาตรฐานและใหญ่ที่สุดของกรมอนามัย ในการบริการประชาชนทุกกลุ่มวัยอย่างหลากหลายและสร้างสรรค์ ภารกิจที่สาม ภารกิจสนับสนุนการปฏิบัติงานของกลุ่มงานต่างๆ และดำเนินงานธุรการในหน่วยงาน โดยกลุ่มอำนวยการ จากเข็มมุ่งวัฒนธรรมองค์กรที่ได้กล่าวมาทั้งหมด ศูนย์อนามัยที่ ห้า ราชบุรี พร้อมแล้วที่จะเป็นองค์กรหลักของเขตสุขภาพที่ ห้า ในการทำหน้าที่ชี้เป้าเฝ้าดู เพื่อนำไปสู่การสนับสนุน การส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ในเขตรับผิดชอบ แปด จังหวัด บูรณาการยุทธศาสตร์ และแนวทางปฏิบัติ ร่วมติดตามประเมินผลในเขตสุขภาพที่ ห้า กับหน่วยงานสุขภาพอื่น ๆ รวมถึง ใช้การจัดรูปแบบการทำงานที่ร่วมกันเป็นทีม มีการพัฒนาอาคารสถานที่และบริเวณปฏิบัติงานตามโครงการ สถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน เสริมสร้างคุณภาพชีวิต และความสุขของคนทำงานอย่างเข้มข้น ทั้งนี้เพื่อที่จะธำรงไว้ซึ่งวิสัยทัศน์และพันธกิจของหน่วยงาน ดังที่กล่าวไว้ว่า ศูนย์อนามัยที่ ห้า ราชบุรี จะเป็นองค์กรหลักในการอภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ในเขตสุขภาพที่ ห้า ต่อไป